เฮ้ยมึงคิดจะสู้กับกูเหรอนี่ท่าเหมียวกิ้งทับนี่กลุกกลุกกลุก
แผลบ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 พ่อรักลูกนะลูกนะ ครับพ่อ
แม่ก็รักลูกนะพ่อกับแม่รักผมได้ชุ่มฉ่ำมาก
โอ้ย ขี้ติดตูดขี้ติดตูด ขี้ติดตูด คัน
มันจะพาเราไปไหนนะเอ้ย
อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวแค่เท่านั้นเองอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น
เอาละแรงลม3-2ปาดขวากระโดดเพื่อหวังผลเปลี่ยน เฮ้ยเอ้ยนั่นมันลูกบอลนี่หว่าชวึบเอามานี่เอามานี่ทำไมมันหยิบยากเหลือเกินเฮ้ยฟิตกล้ามไปหาน้องสีสวัสดข้างบ้านเฮ้ยฟิตฟิตน้องสีสวัสดสุดที่รักพี่เอาปลาทูมาฝากแล้วจ้ะโอ้โห ทำอะไร มึงทำอะไร โอ้โหหนู อ้าวหนูตายแล้ว เอ๊ะ ไอ้โอ้ยมาดิมึงมามึงมาโอ้ยขอโทษครับพี่ผมกลับกระบะซ้ายก็ได้ฉันลืมนะว่าแก มากินปลาทูบนโต๊ะของฉันนะ
ขอโทษครับผมไปก็ได้
อะไรม้วนม้วน
จุ๊บจุ๊บจุ๊บม้วนตามโอ้ยเฮ้ยมันย้ายที่ได้ไอ้เหี้ยนะกลัวสัตว์โอ้ยโลกแบบดิจิตอลโอ้โจ้กิ่งอ้อ
เฮ้ยอะไรขยับในผ้าห่ม กินตีนไอ้ทาส
เมื่อกี้ฉันเห็นแมวขยับได้อยู่ในนั้น
ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมา
อุ้ยของเล่นของโปรดเอ้ย อะไรวะโอ้โหใจเกือบวายเดี๋ยว กูไปเหยียบขี้มาใช่ไหมเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยมันเสียว เย็นเย็นเสียว
เดินไปเดินมาอะไรของมัน
ว่าไงเพื่อน โอ้ดี
เออดี
พอดีเห็นนายเราอยากรู้จักแล้วเพื่อน
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยทำอะไรกันนะ
อาจารย์ เปล่าครับผมไม่ได้กินไม่ได้ยุ่งไม่ได้แตะไม่ได้จับ
มาเร็วมูมิ ผมกำลังไปครับพ่อมาเร็วมูมิผมกำลังไปพ่อผมว่าพ่อทำพื้นลื่นไปนะ
วันนี้เจ้าของเปิดกระจกเฮ้ยว่ามึงโดนมันไส้มานานแล้วแลบลิ้นแผลบๆเฮ้ยมึงเอาเหรอแยะฮะมึงเอาเหรอฮะฮะเอาไง
แบตหมดแล้วจะให้ไปไหนอีกก็แบตหมดแล้วเนี่ย ไม่ไป
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยนิ่งๆดิเฮ้ยรำคาญแล้วนะอ่ะโอ้ยเจ็บโอ้ยหางตัวเองนี่หว่า <laughs> ลืมโยกโยกโยกเข้าไปให้มันหลุดโลกอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกอุ้ยโยกขาไงวะน่ะไอ้จุ๊บจุ๊บโยกไม่ขึ้นจุ๊บจุ๊บให้ล้ม
เพื่ออะไร มึงทำทำไม
เห็นเจ้าของดูแลมึงดี ไหนชิมแม่งเลย เจ็บ
เฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีหนูด้วยเฮ้ย ถ้ากูกระโดดไม่น่าจะขึ้นได้ตามสังขารกูแล้วลองปีนละกันเอ้ยมา5 ปีที่แล้วยังปีนได้อยู่ปีนี้ก็ต้อง